เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาใช้ building blocks ในการสร้างโมเดลสามมิติสำหรับตัวดาบของเรานะฮะ จากการมองคร่าวๆเนี่ย เราสามารถใช้รูปทรงเรขาคณิตพื้นฐานหรือ standard primitives ได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งก็คือพวกกล่องพวกทรงกระบอกอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถเอามาประกอบกันได้ เช่น ตัวกล่องเราสามารถใช้กล่องทำเป็นตัวดาบได้นะฮะ แล้วก็เราก็ ทำให้มันแหลมโดยการใช้คำสั่ง taper นะฮะ ตัว ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวตัวกาดตัวกาดหรือตัวที่กันมือนะครับ ตัวนี้เราก็สามารถใช้กล่องได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ taper หรือทำให้มันแหลม แล้วก็ bend หรือดัดงอให้มัน งอขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายส่วนตัวตัวตัวที่จับหรือ grip นะครับ grip ก็เราสามารถใช้ทรงกระบอกได้นะฮะ cylinder เราสามารถใช้ทรงกระบอกลากให้มันยาวมันลงมาตรงนี้ แล้วก็ taper ให้มัน ให้มันหุบเข้านะครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวห่วงข้างล่างนะครับ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pommel ตัว pommel เราสามารถใช้ตัว cylinder ได้เหมือนกัน ใช้ทรงกระบอกได้เหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะมาลองเริ่มสร้าง รูปทรง primitive กันดูนะครับ ขั้นแรกให้เรากด alternate W ไปที่มุม สี่ view ก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ให้เราไปดูที่ front view ด้านบนอ่า top view ด้านบนนะครับ เพราะเราจะสร้างกล่องขึ้นมานะฮะ โอเค เราเลือกที่ box นะครับ แล้วก็ตัวดาบจะเริ่มอยู่ประมาณประมาณแถวๆนี้นะครับ ผมก็คลิกแล้วก็ลากเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ ปล่อยแล้วก็ดึงขึ้นความสูงที่เราต้องการนะครับ ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวกาดนะครับ ตัวกันมือก็เป็นตัว box เหมือนกัน ผมก็ไปเริ่มที่วิวนี้ได้เหมือนกันนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ประมาณนี้นะฮะ ปล่อยเมาส์แล้วก็ดึงขึ้น ให้ได้ความสูงที่เราพอใจ นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้อง แม่นอะไรมากมาย เราแค่สร้างมันขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว ทรงกระบอกนะครับ หรือ cylinder ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกด Ctrl Shift Z นะครับ ซูมทุกวิวนะฮะ Ctrl Shift Z คือการซูมทุกวิว จากการพิจารณาดูแล้วเนี่ย เราจะสร้าง ตัวทรงกระบอกที่มีความยาวจากตรงนี้เลื่อนมาถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามองจากมุมด้านนี้มองเข้าไปในมุมด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะ มองเข้าไปจากตูดของดาบขึ้นไปข้างบน เราจะสร้างจากมุมนี้ง่ายกว่าใช่ไหมฮะ เราก็เลยไปสร้างที่ภาพ left นะครับ มุม left ซึ่งก็คือฝั่งนี้นะฮะ ผมก็จะเริ่มอยู่ประมาณตรงกลางนะครับ แล้วก็ ลากมันขึ้นมา ปล่อยเมาส์แล้วก็ลากมันออกมานะครับ ให้มันเกิดความสูงขึ้นมานะครับ แล้วคลิกอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับตัวตัวมือจับของเรามันไปสร้างอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเลื่อนเอาทีหลังนะครับ ส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายก็คือตัว pommel หรือตัวห่วงที่ปลายของดาบนะครับ เราก็จะใช้ตัว cylinder เหมือนกัน ใช้ทรงกระบอกสร้างเหมือนกัน ทีนี้เราลองคิดดูซิว่าเราจะสร้างที่มุมไหนดีถึงจะเหมาะสมที่สุดนะครับ เราก็ควรจะไปสร้างที่ top view นะครับ เราไปสร้างที่ top view ก็อยู่ประมาณตรงนี้นะครับ เห็นภาพ perspective นะครับ ลากขึ้นมา ให้ได้ความสูงใกล้ๆกัน โอเคนะครับ ผมก็จะคลิกขวาเพื่อที่จะจบ command ในการสร้างนะฮะ เสร็จแล้ว ผมก็จะมาที่ภาพ perspective แล้วกด Control อ่า Alternate W ทำให้ภาพมันใหญ่ขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็คือการที่เราจะต้องจัดจัดเรียงองค์ประกอบพวกนี้เนี่ยให้อยู่ในแกนเดียวกันก่อนนะครับ โดยเฉพาะในแนวแกน Z นะฮะ ให้มีความลึกเท่าอ่าให้ให้อยู่ในแกน Z ที่เท่ากัน หรืออยู่บนแกน X ที่เท่ากันนะครับ ถ้าเราสังเกตถ้าผมกลับไปที่ alternate W นะครับ ผมจะต้องถ้าเกิดไปดูที่ front view ผมจะต้องเซตให้แต่ละชิ้นเนี่ยลงมาอยู่ตรงกลางเท่าๆกันนะครับ หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้มันอยู่บนระนาบ x y เหมือนกันนะฮะ ให้กึ่งกลางของวัตถุแต่ละชิ้นเนี่ยอยู่บนระนาบ x y เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคิดก่อนว่าเราจะให้ความหนาของแต่ละชิ้นเนี่ยหนาเท่าไหร่นะครับ เราจะเริ่มจากตัว blade ก่อนหรือตัวตัวดาบ ตัวใบมีดมันนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมก็จะให้มันอยู่ที่ประมาณหนาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ผมก็จะไปที่ modify แล้วก็กำหนดให้มันมีความหนาความสูงอยู่ที่จุดศูนย์หนึ่งนะครับ พอได้ความหนาที่เราต้องการแล้วจุดศูนย์หนึ่งเราก็จะเลื่อนให้มันลงมาอยู่ที่กึ่งกลางนะครับ ให้ตอนนี้ให้เราสังเกตที่ตัว gizmo เรานะฮะ ตัว gizmo คือตัวนี้ ไอ้ลูกศรพวกนี้เนี่ยคือ gizmo นะครับ ถ้าเกิดเรากดปุ่มบวกหรือปุ่มปุ่มลบมันก็จะสูงขึ้นอ่าใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงนะครับ gizmo ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ก้นของกล่องนะครับ อยู่ที่ก้นก้นตรงกลางของกล่อง เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนให้มันลงมาครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันก็คือความความสูงในแนวแกน Z เนี่ยมันต้องลงมาครึ่งหนึ่งของความสูงใช่ไหมครับ ตอนนี้ความสูงเราอยู่ที่จุดศูนย์หนึ่ง เพราะฉะนั้นในแนวแกน Z เนี่ยมันต้องเลื่อนลงมาอยู่ที่ระดับลบจุดศูนย์ห้านะครับ ผมก็จะไปเซตให้มันอยู่ที่ลบจุดศูนย์ห้าในกล่องด้านล่างนี้นะครับ ลบจุดศูนย์ห้า อ่าลบจุดศูนย์ศูนย์ห้านะครับ ลบจุดศูนย์ศูนย์ห้า โอเค ตอนนี้มันก็อยู่ที่กึ่งกลางแล้วนะฮะ เราลองมาเช็คดู ลองซูมเข้าไปนะครับ ด้านบน front view นะฮะ เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีแล้วนะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นตัว grip อ่าตัวการ์ดตัวนี้นะฮะ ตัวการ์ดตัวนี้ก็อย่างเช่นเคย เราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะให้ความความสูงเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ ความหนาของมันนะฮะ ในกรณีนี้ผมตั้งให้มันเป็นศูนย์จุดอ่าพอดีเลยนะฮะจุดศูนย์ห้า จุดศูนย์ห้าเมตรนะครับ แล้วผมก็จะตั้งให้มันออยู่ที่กึ่งกลางนะครับ โดยเราสังเกตเห็นว่าไอ้ตัวกล่องเนี่ยมันมีกิสโมอยู่ที่กึ่งกลางด้านล่างของตัวกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะต้องเซตให้มันลงมาที่ลบจุดศูนย์ห้าอ่าลบจุดศูนย์สองห้านะครับ โอเค ผมเลือกที่ตัวกล่องแล้วผมก็พิมพ์ในช่องนี้นะฮะ ช่องตัว Z เนี่ยลบจุดศูนย์สองห้ามันก็จะลงมาตรงกลางพอดีนะครับ อ่า ชิ้นต่อไป ก็คือตัว grip นะครับ ตัว grip ตัวนี้ ผมจะลากมันออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน command move นะครับ หรือตัว W นะฮะ ผม move มันออกมาในณตำแหน่งนี้ ทีนี้ให้เราสังเกตว่าตัว gizmo ของเราเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีอยู่แล้วนะครับสำหรับทรงกระบอก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมควรจะทำก็คือผมไปพิมพ์ในกล่องตัว Z เลยว่าเป็นศูนย์นะฮะ มันก็จะลงมาตรงกลางพอดีนะครับสิ่งต่อไปที่ผมจะทำก็คือผมควรจะเซตให้ตัว grip เนี่ยมันมีค่าตามที่ผมต้องการนะครับ ถ้าเกิดเราดูจากวิวมุมนี้นะฮะ เราจะเห็นได้ว่ามันยังเล็กอยู่ ผมก็จะตั้งให้มันมีความรัศมีมันอยู่ที่ประมาณจุดหนึ่งห้า จุดศูนย์หนึ่งห้านะครับ จุดศูนย์หนึ่งห้า แล้วผมจะได้มาขยายหรือหรือบีบให้มันเข้าตามรูปทรงที่ผมต้องการต่อไปนะฮะ ผมลองซูมดูอยู่ประมาณนี้นะครับ จุดหนึ่งจุดศูนย์หนึ่งห้า โอเคนะครับ อยู่ตรงกลางแล้ว อยู่ในแกน Z แล้ว ต่อไปก็คือตัว pommel นะครับ หรือตัวห่วงด้านล่างนะฮะ ตัวห่วงด้านล่างเนี่ยผมก็จะเซตให้มันมีความสูงเป็นสองเท่าของตัวนี้ ตอนนี้ตัวมือจับหรือตัว grip เนี่ยสูงอยู่ที่จุดศูนย์หนึ่งห้า เพราะฉะนั้นผมจะทำให้ความสูงของตัว pommel อยู่ที่จุดศูนย์สามนะครับ คูณสองของของรัศมีตัวนี้นะครับ ให้มันให้มันสรุปแล้วก็คือให้มันเท่ากันน่ะผมก็เลือกที่ตัวนี้แล้วก็เลือกให้ความสูงมันเป็นจุดศูนย์สามนะครับ มันก็จะเท่ากับตัว grip ตัวนี้ แล้วผมดึงให้ ตัวทรงกระบอกเนี่ยลงมาอยู่ด้านล่าง ตอนนี้เราสังเกตว่ามันอยู่ที่ที่ฐานของตัวทรงกระบอกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดึงให้มันลงมาครึ่งหนึ่งของความสูงตัวนี้ก็คือจุดศูนย์หนึ่งห้านะฮะจุดศูนย์ จุดศูนย์สามนะครับจุดศูนย์สามพอดี แล้วก็ดึงให้ความสูงมันลงมาในแนวแกนแกน Z เนี่ยอยู่ที่ลบจุดศูนย์หนึ่งห้านะครับ ผมก็จะไปพิมพ์ในกล่องนี้ลบจุดศูนย์หนึ่งห้านะครับ ก็จะลงมาตรงกลางพอดี ถ้าเราสังเกตนะฮะก็จะเห็นว่ามันมีความสูงที่เท่ากันนะครับ แล้วผมก็จะปรับให้มัน มาอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ ซึ่งมันก็โอเคแล้วนะฮะ โอเคครับ